โยโย่อยู่กับผม PIPPOMAN ครับ วันนี้เรามาที่ OKD นะครับ เรามาหา Technicial Support นะครับ ที่จะมาบอกคุณว่าการ set up โช้คนั้นเป็นอย่างไรและเซตอย่างไรให้ขับได้ดี หลายคนซื้อไปแล้วนะครับ ไม่รู้จะ set up ยังไง ไปหาร้านร้านก็เซตไม่ถูกใจ เรามาดูกันครับว่าวันนี้ Technicial Support คนนี้เขาจะบอกคุณได้หรือไม่ว่าโช้คตัวนี้จะต้องเซตแบบไหนให้เหมาะสำหรับคุณ เดี๋ยวไปฟังกันครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Technicial Support ทาง OKD นะครับ พี่ดัชชี่มิว
ผมมดดัชชี่มิลฝ่ายเทคนิค support ของบริษัท OKD นะครับ
ย่อขออนุญาตเรียกพี่มดแล้วกันนะครับ พี่มดครับ หลายคนมีปัญหานั่นเกิดกับการ set up โช้คไม่รู้จะเซตยังไง ให้ทางช่างเขาช่วยเซตก็ไม่ถูกใจ โอ้ยครับพี่มด ถ้าจะเริ่ม set up โช้คต้องเริ่มจากจุดไหนก่อน เป็นอันดับแรก
ครับ เริ่มจากเราซื้อโช้คมาจากร้านค้านะครับ
เริ่มจากมีตังก่อนนะครับ คือถ้ามึงไม่มีตังมึงจะซื้อไม่ได้นะครับโช้คมีตังก่อนนะครับควักตังใส่กระเป๋าไปที่ร้านแล้วก็ซื้อ
เริ่มจาก ใช่อันนี้จะเป็นรุ่น
ครับ
Black Edition นะครับ ที่ติดตั้งกับ Forza นะครับ ตัวนี้มันจะมีปรับ rebound มันจะ setting มาเป็นค่าระดับกลาง ซึ่งรับน้ำหนักได้ประมาณ 75 บวกลบ
อย่างผม 85อย่างเงี้ยสมมติผมเกินมา10 โล
ผมยกตัวอย่างเอาจากชีวิตจริงเลยก็คือเอาจากการใช้งานจริงเลยคุณต้องไปลองขี่ก่อน
ขี่ก่อน
พอเราวิ่งไปจำไว้เลยนะครับ โช้คใหม่ในซีลของกระบอกโช้คเนี่ย มันจะมีจาระบีหล่อลื่นอยู่นะครับ
ครับ
เราสามารถดู stroke โช้คได้
จังหวะที่ยุบลงมาใช่ไหมครับให้ดูว่าจระบีเนี่ยมันมาถึงตรงไหน
ใช่ครับ ใช่ ถ้าเรารู้สึกว่ามันนิ่มไป เราสามารถปรับ preload สปริงก่อนได้
เริ่มต้นที่
นะครับ
preload สปริง
ใช่ครับ พอปรับ preload สปริงปุ๊บเราดูแล้ว เอ๊ะค่ามาตรฐานที่ผมกำหนดไว้นะครับ จากการใช้งานจริงก็คือมันจะสูงจากลูกยางการกระแทกประมาณ
ครับ
15 มิลถึง 20 มิล
จังหวะที่ยุบลงมานะครับก็คือเอาง่ายว่าตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับวัดขึ้นไป15 มิลนะครับอันนี้คือสูงสุดละนะครับ
นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงระยะปลอดภัยนะครับ มันจะไม่ทำให้ลูกสูบกระแทก และทำให้เกิดความเสียหายในโช้คได้
เรียกว่าระยะปลอดภัย
ถูกต้องครับ
หน้า 7 หลัง 7 นั่นเองนะครับ ก็เป็นระยะปลอดภัยที่คุณควรจะ safety ไว้คือ 15 มิลลิเมตรนะครับ rebound
ใช่ครับ การปรับ rebound ขึ้นมาด้วยนะครับ
นะฮะ ครับ
rebound เนี่ยมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงความหนืดของการคืนของตัวโช้คนะครับ มันจะทำให้สปริงปรับความสมดุลของสปริงไม่คืนเร็วเกินไปหรือช้าเกินไป
ครับ อ๋อก็คือว่า rebound นะครับ ไม่ให้เราแบบยุบปุ๊บเด้งปั๊บตัวนี้เขาจะมาค่อยๆชะลอ ไม่ให้มันขึ้นเร็วไปนั่นเองนะฮะ
ครับ อย่างเรายกตัวอย่างถ้าเป็นรถแนว drag นะฮะเป็นทางตรง มันจะเป็นลักษณะคือ rebound มันจะหนักก็คือเวลาเราวิ่งทางตรงเนี่ยนะฮะเวลาเรา take ตัวออกไปเนี่ยรถจะมีการยุบตัว
ครับ ครับ
นะครับพอเวลา take ตัวออกไปพอถ้า rebound เยอะมากๆแบบเกือบบวกสุดแล้วนะฮะท้ายมันจะค่อยๆยกขึ้นมันจะทำให้การทรงตัวเวลาออกตัวทางตรงดีขึ้น
ก็เรียกว่าคล้ายๆว่าพอยุบปุ๊บขึ้นช้านั่นเอง
ครับ
ไม่ใช่ยุบปุ๊บเด้งปุ๊บนี้ไปเลยนะฮะ
ใช่ครับอย่างนั้นก็คือเราจะเห็นในแนว drag ทั่วไป
ครับ
ที่ว่าพอออกตัวแล้วรู้สึกท้ายมันจะใสๆ
นี่พี่มดครับแล้วประเด็นคือผมเนี่ยหรือน้องหลายๆคนเนี่ยชอบขับรถที่แบบตูดมันกระดกนิดนึงให้มันสูงนิดนึงเราสามารถปรับความสูงตัวนี้ได้หรือเปล่า
ปรับความสูงถ้าเป็นเราไม่พูดถึงตัว Hilux เราไปพูดถึงตัว Revo Plus นะครับ Plus นี่คือมันจะเป็นคำว่าบว
บวกครับ
กมันจะบวกทั้ง option เข้าไปก็คือเป็น rebound
ครับ
แล้วก็ length นะครับ front length แต่ length เนี่ยนะฮะค่ามาตรฐานความปลอดภัยคือมันสามารถยกสูงได้ไม่เกิน 10 มิ
10 มิล
ลลบนะฮะไม่บวกขึ้นแล้วนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นค่ามาตรฐานความปลอดภัยผมขอเพิ่มเติมนิดนึงครับ PIPPOMAN การใส่ตัวยกโช้คมาเป็นการที่ว่าเราเคยจะเห็นนะฮะเป็นตัวยกโช้คที่ว่ามันจะต้องขวางเพื่อเพิ่มความสูงขึ้น
อ่าฮะ
นะครับมันเป็นการทำงานผิดธรรมชาติของโช้คนะครับ
อืม
feeling มันจะไม่ได้จากโช้คโดยตรง นะครับไม่ได้จากโช้คโดยตรงและสิ่งที่สำคัญเลยคือทำให้อายุของงานการงานของโช้คมันสั้นลง
ครับ นี่ครับก็เป็นปัญหาหลายๆคนที่ซื้อไปแล้วไปใส่ตัวยกสูงนะครับคุณอาจจะได้ความเท่ความกิ๊บเก๋ยูเลกาของคุณนะครับแต่ว่าคุณอาจจะต้องแลกมากับอายุใช้งานที่สั้นลงนะครับก็ถ้าท่านนะครับมีความต้องการในสเปคอยู่แล้วนะครับก็สามารถสั่งตรงกับทาง OKD ได้ซึ่งมีการแบบ ปรับเพิ่มสเปคหรือลดสเปคให้ท่านได้นะครับตรงนี้
แต่นั่นคือคำว่า made to order นะครับคือมันต้องใช้เวลาหน่อยซึ่งมันไม่สามารถไปซื้อ ไปสั่งกับตามร้านค้าได้
โอเคก็คือต้องแบบว่าต้องสั่งพิเศษ
ครับ
เรียกว่าการสั่งพิเศษนั่นเองก็คือ
ต้องสั่งกับกูรูโดยเฉพาะ
โอเคก็คือจะเป็นแบบนั้น
นะฮะเขาจะกำหนดมาตรฐานให้คุณได้
อ๋อเป็นแบบนั้นนั่นเองนั้นใครที่อยากจะได้นะครับไซส์สเปคพิเศษนะครับสำหรับ รถ Forza หรือว่า300 cc ขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะให้ทาง OKD นั้นปรับ ค่ามาตรฐานจากโรงงานไปให้ได้เลยนะครับถามกันมามากมายนะครับว่าทำไมสปริงนะครับถึงเป็นแบบนี้เราให้ดูกันใกล้ๆก่อน
ครับ
นี่ ทำไมสปริงเป็นแบบนี้นะครับ
สปริงในตลาดบ้านเราโช้คอัพบ้านเราจะมีอยู่แค่ตอนนี้ที่เห็นก็จะมีอยู่แค่2แบบ
ครับ
ก็คือเป็น linear spring ก็คือเป็นสปริง
linear
K เดียว
จ้าเคเดียว
ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านสปริง
ครับ
K เดียวก็คือถ้าเรามองลักษณะก็คือจะเป็นระยะห่างเท่ากันหมด
ใช่
นะครับอย่างที่2คือยกตัวอย่างก็คือนี่ฮะ progressive spring ก็คือจะเป็นสปริง 2K นะครับมันจะมีความถี่แล้วก็ความห่างนะครับซึ่งพอหมดสปริง
อ่าฮะ
K1 แล้ว
ครับ
ก็จะเริ่มที่ K2 เพื่อช่วยเพื่อความนุ่มนวลและ support ได้
อื ม
น้ำหนักได้นะครับซึ่ง
ครับ
อธิบายก่อน progressive spring เนี่ยข้อดีมันอีกอย่างนึงก็คือ พอเวลาน้ำหนักมากๆสปริงมันจะไม่เบียดหมอครับ แล้วมันจะไม่ทำให้เบียดกับกระบอกข้างใน
โอเคข้อดีของมันนะครับ นอกจากความนิ่มนวลแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันกระบอกด้านในนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
พี่มดครับแล้วอย่างที่ผมเห็นอยู่เนี่ยสปริงเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยตั้ง 3 จุด ทั้งนั้นที่พี่มดบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเขาทำกันแค่ 2 จุด มันเป็นเพราะอะไรครับพี่มดครับ
เป็นการตอบโจทย์ความนุ่มนวลครับเราทำเป็นสปริงแบบพิเศษขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็คือความนุ่มนวลมันจะเริ่มจากสปริง K1 ตรงนี้นะครับ แล้วพอสุด K1 ก็จะเริ่มที่ K ที่2คือตรงนี้นะฮะมันจะข้อดีของมันคือรับน้ำหนักได้มากขึ้น นะครับแล้วก็ความนุ่มนวลมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ลดการเบียดของสปริง
โอเคผมเข้าใจถูกต้องไหมครับว่าอันนี้คือค่า K ที่ 1และอันนี้คือค่า
ครับ
K ที่
ครับ
2นะครับแล้วก็ส่วนนี้เป็นค่า K ที่ 3เป็นแบบนี้นี่เองนะครับในสปริงของ
ครับ
Forza ตัวนี้ก็จะมี ค่าสปริง 3K
ครับ
นะครับ
ผมขอเพิ่มความพิเศษของโช้คตัวนี้นิดนึงครับนะครับ
ครับผม
PIPPOMAN ก็คือเราจะเห็น super rail ที่เป็นตัวของขาวๆนี้
ครับ
เราจะไม่ใช้แหวนเหล็กนะฮะเพราะว่าอย่างแรกคือ เรื่องความนุ่มนวลอย่างที่สองคือลดเสียง ในการของสปริงทำงานมันจะลดเสียงฮะมันจะลดเสียงของการทำงานของสปริงแต่ละเค
เสียดสี ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ smooth ทุกค่า K ของสปริงนั่นเองนะครับด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ
ถูกต้องครับ ครับ